ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตอุปกรณ์ตกแต่งตะกร้าสานนะคะ อุปกรณ์สำหรับ ติดตกแต่งกระเป๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นระบายนะคะ ทุกคนระบาย ระบายติดตกแต่งกระเป๋าตัวนี้จะเหลืออยู่แค่สองเส้นนะคะ สีแดงกับสีขาวนะคะ สีม่วงเดี๋ยวจะส่งวันนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นระบายเหลืออยู่สองเส้นนะทุกคน เหลืออยู่สองเส้นสองสีนะคะ เส้นละอ่าเส้นหนึ่งนะคะ ยาวสามหลานะคะ ทุกคน เส้นหนึ่งจะยาวสามหลา ตัวนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ไว้ติดคาดปากกระเป๋านะทุกคน นี่ นะคะ นี่ไว้ติดอาคาดปากกระเป๋านะทุกคนคาดปากกระเป๋า ตัวนี้จะชุดละสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกกลางนะคะ ดอกเล็กกับดอกกลางจะชุดละสิบห้าบาทนะคะ ก็จะมีดอกใหญ่จัมโบ้ด้วยนะทุกคน อ่า ตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่จัมโบ้นะคะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่จัมโบ้ออกมาให้ดูนะ นี่ ตัวนี้จะเป็นคาดปากดอกจัมโบ้นะคะ ชุดนี้จะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับติดอ่ากระเป๋าใบใหญ่เนาะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ชุดละยี่สิบห้าบาทนั่นเอง ดอกของเราก็มีหลายสีเลยนะคะ ดอกไม้มีหลายสีนะคะ ของเพิ่งมานะคะ นี่สีสดสดสวยงามนะคะ ส่วนมากจะออกเป็นสีพาสเทลนะคะ สีสดสดไม่ค่อยมีนะคะ จะออกเป็นแบบสีอ่อนๆนะคะ สีอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีกรรไกรด้วยนะทุกคน นี่กรรไกรของเรานะคะ เป็นกรรไกรแบบ อย่างดีเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ อันนี้เราใช้อยู่นะคะ เป็นประจำเลยนะคะ เราใช้มาแล้วก็ประมาณสี่ปีแล้วนะ ทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ก็ยังใช้ตัวเดิม เพราะว่าเราใช้ตัดแค่เส้นพลาสติกนะคะ ไม่ได้ไปตัดอย่างอื่นเลยนะคะ นี่ ก็คือใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัดเส้นก็คือตัดเส้นห้ามเอาไปตัดอย่างอื่นมั่วซั่วนะคะ ตัดถุงกระดาษตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้คมมันหมดเร็วนะ เพราะว่าเราใช้ตัดแค่เส้นพลาสติกอย่างเดียวนะคะ คมนะคะ ใช้มาสี่ปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ กรรไกรนะคะ ผ้าพันหูกระเป๋านะทุกคน นี่ ผ้าพันหูกระเป๋านะคะ พันตกแต่งกระเป๋านั่นเองนะคะ เหลือไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ไม่ถึงห้าคู่นะซ้ำมั้ง น่าจะประมาณห้าคู่แหละทุกคน นี่ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ทักมาทาง line ก็ได้นะคะ เดี๋ยวย้ำในการช่องทางในการสั่งซื้อให้อีกทีก่อนนะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ จดเบอร์โทรไว้เลยนะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก จ้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะจ๊ะ ทักมานะคะ แล้วก็จะได้ส่ง ให้ดูนะคะ ส่งสีให้ดูเลือกได้เลย ตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาติดกระเป๋านะทุกคน ตัวนี้จะเป็นขนาดอ่ายี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ นี่ ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่เลย ไอ้นี่ไหมทุกคนแสงเปิดแสงนิดนึง เพราะว่าอ่ะช่องนี้ช่องนี้ค่อนข้างที่จะมืดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะทุกคนจะเป็นตุ๊กตาติดกระเป๋าตัวใหญ่นะคะนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ตัวละสามสิบบาทนั่นเองนะทุกคน ตัวละสามสิบบาท ถ้ายกโหลก็มีอีกราคาหนึ่งนะทุกคน แมวเหมียวอ่ะสวยงามมากเลยอะค่ะสำหรับติดตกแต่งเนาะแบบว่าสวยงามมาก เดี๋ยวจะติดให้ดูนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวหาอ่ากระเป๋าสวยๆ เดี๋ยวจะมาติดให้ดูกัน ว่าติดกันยังไงเนาะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะทุกคนนี่เพิ่งมาเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ จะมีอยู่สองตัว สวยมากเลย จะมีตัวนี้นะคะ มันเขาจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะทุกคน สำหรับการติดเราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ เป็นปืนกาวร้อนในการติดนะคะ นี่กับตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรอ่ะ วี แอล หรือเปล่า น่าจะใช่นะ นี่ สองสีนะคะ สองตัว ติดแบบสวยงามมาก เดี๋ยวจะให้ดูปืนกาวนะ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นปืนกาว ปืนกาวแบบนี้นะคะ ในการติดแล้วก็เสียบไฟไว้ประมาณ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตัวนี้ของของเราก็ค่อนข้างที่จะอันนี้แล้วแหละทุกคนใช้มานานหลายปีแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะบีบไม่ออก เราต้องเสียบให้ร้อนก่อนนะทุกคน ถ้าเสียบไม่ค่อยร้อนแล้วเราไปบีบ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 ยังไงอะค่ะ จะทำให้ตัวบีบเราเนี่ยมันเสียง่ายนะคะ มันพังง่าย อ่ะ มาดูกันต่อไป ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่แล้วเนาะ มันจะมีตัวใหญ่ตัวละสามสิบบาทกับตัวเล็ก ตัวเล็กตัวนี้จะยี่สิบบาทนะคะ ตัวละยี่สิบบาท อันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะคะ มีหลายแบบ หลายแบบเลยยังไม่ได้แกะออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูก่อน ว่ามีแบบไหนบ้าง นี่ ก็จะมีแบบว่าผู้หญิงสวยนะคะ ก็จะสวยงาม นี่นะคะ ไว้สำหรับติดตกแต่งนะคะ ติดตกแต่งกระเป๋าของเราให้เขาดูสวยงามมากขึ้นนะคะ นี่เซ็กซี่มากเลย นี่นะคะ ก็จะมีมีหลายแบบเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวเอาส่งส่งให้เลือกนะคะ ถ่ายรูปส่งให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาเป็นตัวไหนบ้างอย่างนี้นะคะ นี่สามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้ยกโหลก็เราก็คะแบบให้เลยนะคะ มีพวกคิตตงคิตตี้ด้วยนะคะนี่ พวกคิตตี้พวกอะไรก็มีนะคะ เป็นตุ๊กตาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงสวยเป็นน้องแบลนะคะบ้องแบลสวยงามก็มีนะคะ นี่มีหลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสายเปียนะคะ สายเปียหนังนะคะ ทุกคนสายเปียหนัง ตัวนี้หลาละสามสิบห้าบาทนะทุกคนขายเป็นหลานะคะ ขายยกหลา นี่คะก็จะมีสีน้ำตาล สีดำสีครีมนะคะ สีชมพู นะคะ สีม่วงแล้วก็สีแดงนะคะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นสายเปียหนัง สายเปียหนังไว้สำหรับตอกหูกระเป๋านะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เพิ่มมูลค่าของตะกร้าเราขึ้นมาได้เยอะมากเลยนะคะ ตอกหมุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าตอกหมุดต้องใช้หมุดตอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาย พี วี ซี นะคะ สาย พี วี ซี สายยางแบน บางคนก็เรียกสายยางแบนนะคะ นี่ สาย พี วี ซี นะคะ เอาไว้ทำหูกระเป๋าก็ได้นะคะ ไว้ทำหู แล้วก็ไว้ทำคาดปากกระเป๋านั่นเองนะคะ ตัวนี้ เป็นสาย พี วี ซี พี วี ซี ของเราก็จะมีสีดำ สีขาว สีน้ำตาล สีขาวใสนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ขยับมาด้านนี้เห็นเป็นลิ้นชัก ลิ้นชักนี่คืออะไร ตัวนี้จะเป็นชุดครอบตอกนะคะทุกคน ชุดครอบตอกหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง ก็จะมีครอบตอกเหล็กครอบตอกหนึ่งแผ่นหนึ่งชิ้นนะคะ เหล็กเจาะนะคะ แล้วก็จานรอง นะคะ นี่ จานรองสี่เจ็ดนะคะ ครอบตอกของเรานะคะ หัวครอบตอกของเราจะเป็น สิบสามมิลนะคะ จะเป็นกระดุมเบอร์สิบสามนะคะ สิบสามมิลนั่นเองนะคะ สิบสามมิลแบบนี้ นะคะ ครอบตอกแบบนี้นะคะ แปดมิลทุกหลายคนถามว่าแปดมิลใช้ได้ไหม ใช้ด้วยกันได้นะคะ ใช้ได้แต่ต้องย้ำลงแน่นๆนิดนึงอ่ะตัวนี้จะเป็นชุดครอบตอกนะคะ ชุดครอบตอกตัวเจาะจานรองนะคะ นี่ นี่เลยนะคะหนึ่งชุด นี่ อันนี้คือหนึ่งชุดนะคะ ถ้าแยกชิ้นก็ได้นะคะ จะรับเฉพาะเหล็กครอบตอกก็ได้นะคะ เหล็กครอบตอกตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้ห้าสิบบาทนะคะ จานไว้รองตอกนะคะ แล้วก็ตัวเจาะ ตัวเจาะของเราจะเป็นเบอร์แปดนะคะ เบอร์แปดนะคะ แปดมิล นะคะ เป็นเบอร์แปด เห็นไหม เห็นเบอร์แปดไหม นี่ นะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ กระดุมนะคะสำหรับตอกหูกระเป๋าก็มีนะคะ กระดุมของเราจะมีอยู่สองเบอร์นะคะ กระดุมจะเป็นแปดมิลกับสิบสามมิลนะคะ นี่ กระดุมตอกหูกระเป๋านะคะ เป็นแปดมิลกับสิบสามมิล ตัวนี้จะเป็นสิบสามนะคะ กระดุมเบอร์สิบสาม นี่ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเบอร์แปด ขายาว เก้ามิลนะคะ ขายาวเก้ามิลทั้งสองตัวเลยนะคะ นี่ ถุงละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีห้าสิบชุดนะคะ ตัวนี้มีหนึ่งร้อยชุดนะคะ ถุงละห้าสิบบาทเท่ากันนะ นี่ อันนี้เป็นกระดุมนะคะสำหรับตอกหูกระเป๋านะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้ ถ้าใครอยากได้แบบ ถุงใหญ่เลยก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงใหญ่ ถุงใหญ่ถุงละห้าร้อยใช่ไหมแม่ กระดุม สี่ร้อยแปดสิบนะคะ ถุงใหญ่ถุงละสี่ร้อยแปดสิบบาท นี่ สี่ร้อยแปดสิบนะคะ คุ้มอยู่นะ หนึ่งพันชุด แล้วก็หูกระเป๋านะคะ หูกระเป๋าเราก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ จะเป็นหูบัวกับหูแฟชั่น เดี๋ยวจะมาดูด้านนี้กัน หูบัวกับหูแฟชั่น หูบัวของเราจะมีสองขนาดนะคะ หูบัวมี อ่า สี่สิบเซนติเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้สี่สิบ ตัวนี้จะเป็นห้าสิบ สี่สิบกับห้าสิบนะคะ สี่สิบเซนติเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนะคะ สี่สิบเซนติเมตรหกสิบบาทนะคะ ห้าสิบเซนติเมตรหกสิบห้าบาทนะคะ นี่มีหลายสีเลยนะคะ ใครสนใจสีไหนก็ทักกันมาได้นะคะ สั่งซื้อกันได้นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ อันนี้จะเป็นหูแฟชั่นนะคะ หูแฟชั่นยาว ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะคะ ฟุ้งฟิ้งติดตกแต่งกระเป๋านะคะ นี่จะติดปากกระเป๋าติดตกแต่งกระเป๋าได้เลยนะคะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ขนแบบฟูฟูฟูมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูตัวดีนะคะ ทุกคน หูตัวดี หูตัวดีคู่ละสามสิบห้าบาทนะคะ มีหลายสีนะคะ เลือกสีมาได้เลยนะคะ สนใจเป็นตัวไหนบ้างนะคะ เส้นพลาสติกเราก็มีนะคะ หลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหกมิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิบสองมิลนะคะ นี่สิบสองมิลจะอยู่ด้านนี้ สิบสองมิลพิมพ์ลายสามเลนนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ หนึ่งกิโลรวมสีได้นะคะ นี่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ